นี่มาดูการต่อสู้ศึกสายเลือดครับทุกคนศึกสายเลือด นี่ อันนี้ไม่ใช่ศึกสายเลือดแต่เป็นวิธีที่พี่สาวสอนน้องสาวในการต่อสู้ครับ นี่ดูพี่ราชา สอนน้องพี่ราชาสอนน้องจ้า ธรรมดาซะที่ไหนล่ะพี่ราชานะ แน่ใจนะว่านี่คือการสอน <laughs> แน่ใจนะโอ้ยน้องขู่แล้วน้องขู่แล้ว ราชากับโคเวอร์ครับ พี่น้องท้องเดียวกัน แน่ใจวันนี้แน่ใจนะราชาวันนี้คือการสอนน้องอะลูก ป้าป้าไม่ค่อยเชื่อเลยนะเนี่ย อ้าวโคเวอร์ยอมแพ้ซะแล้วโคเวอร์กระโดดกัดคอพี่สาวเลยลูก พี่ราพี่ราชานี่คือเปรี้ยวเปรี้ยวมากพอเก็บมอสโกกับโซเฟียไว้ข้างในนี่พี่ราชาก็เปรี้ยวทันทีเลย